สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการชุบแข็งนะครับ คุยถึงการชุบแข็งนะครับ หลักการนะครับ ด้วยหลักการ ต้องขอออกตัวก่อนว่าผมจะนำเสนอ ในลักษณะของ การทำงานแบบพื้นบ้านนะครับ การทำงานแบบพื้นบ้านก็คือ สื่อให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ จะไม่ค่อยใช้คำศัพท์ที่เข้าใจยากและน่ากลัวนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานส่วนมากแล้วในเวลาที่ หลายๆช่างอธิบายนะครับ ก็จะอธิบายในเชิงของวิชาการนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นการดีมากนะครับ ดีมากสำหรับ ท่านที่ต้องการศึกษาหาความรู้นะครับ แล้วก็หาข้อไขข้อข้องใจ หาตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับในเชิงวิชาการที่สามารถสื่อเป็นสากลได้นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจในลักษณะของข้อมูลในเชิงลึกนะครับ ก็จะศึกษาได้ตามช่อง YouTube ของช่างมีดทั่วไปนะครับ ตามช่างมีดทั่วไปก็จะมีข้อมูลในส่วนนั้นนะครับ แต่ในส่วนของผมนะครับ ผมจะนำเสนอในส่วนของ การใช้ภาษาการทำงานแบบเข้าใจง่ายๆ แบบพื้นบ้านนะครับ แบบพื้นบ้าน จุดประสงค์หลักก็คือให้คนที่ ยังไม่เคยลงมือทำนะครับ กล้าที่จะลงมือทำนะครับ กล้าที่จะลงมือทำไม่กลัวนะครับพอไม่มีศัพท์ทางวิชาการเนี่ย ความน่ากลัวความ ไม่กล้าในการลงมือปฏิบัติเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามี คำศัพท์มาเยอะๆเนี่ย จะเกิดความกลัวเกิดความประมาทเสร็จแล้วเราก็จะพอเรามีทักษะปุ๊บเราก็จะ ไม่กล้าที่จะทำที่จะสร้างงานนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การชุบแข็งนะครับ การชุบแข็งคือ การที่ ทำให้เหล็ก นะครับทำให้เหล็กที่ มีความร้อนนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ความร้อนก่อนนะครับ ก่อนชุบแข็งก็ต้องให้ความร้อน ให้ความร้อนเหล็กเสร็จแล้วก็ นำมาทำให้ ในส่วนที่เราต้องการให้แข็งเย็นนะครับ เย็นลง ทันทีนะครับ เย็นลงทันที เมื่อเกิดการเย็นลงจากร้อนๆได้เกิดการเย็นลงทันทีเนี่ยมันจะเกิด สภาวะ การแข็งนะครับ การแข็งตัวนะครับ การแข็งตัว ผมจะพยายามเลี่ยงศัพท์นะครับ จะพยายามเลี่ยงศัพท์ทางวิชาการนะครับ ทีนี้ สิ่งที่จะมาทำให้มันเย็นเนี่ย อย่างแรกที่เรานึกถึงก็คือ เมื่อเผาเหล็กแดงๆนะครับ เผาเหล็กแดงๆอย่างแรกที่เราจะนึกถึงก็คือน้ำใช่ไหมครับ จุ่มน้ำแล้วมันก็เย็นนะครับเพราะเวลาอาบน้ำเราทำอะไรแล้วมันช่วยลดอุณหภูมิใช่ไหมครับ และทีนี้ในกระบวนการการชุบแข็งเนี่ยนะครับ กระบวนการการชุบแข็งเนี่ยมันก็มีหลายตัวนะครับ มันก็มีหลายตัวมีข้อดีข้อเสียนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสีย แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยในส่วนพื้นบ้านของเราที่ใช้มาแต่โบราณโบราณก็คือน้ำนะครับ ก็คือน้ำทีนี้ข้อเสียของน้ำ นะครับ ข้อเสียของน้ำก็คือ ถ้าเหล็กเรา ชุบในอุณหภูมิที่สูงๆร้อนมากๆเนี่ย มันจะแตก มันเสี่ยงที่จะแตกที่จะคดที่จะงอนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับ นี่คือข้อเสียของน้ำแต่ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถทำให้เหล็กเราเย็นลง รวดเร็วนะครับ รวดเร็วกว่าน้ำมันนะครับ เย็นรวดเร็วกว่าน้ำมันมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงอย่างสมมติว่าเวลา เราไม่มีความชำนาญเนี่ยนะครับเวลาจุ่มเนี่ยมันมักจะแตกนะครับมันมักจะแตกมักจะโค้งมักจะบิดมักจะงอนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีน้ำมันมาช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลดอาการเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะลดอาการเหล่านี้และทีนี้การชุบนะครับ ก็คือ ทำยังไงก็ได้ครับให้เหล็กเย็นตัวภายในไม่เกินช่วงเวลา3วินาทีนะครับจากเหล็กที่แดงๆนะครับจากเหล็กที่แดงให้เย็นภายใน ไม่เกิน3วินาทีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับทีนี้ปัจจัยหลายๆอย่างก็จะทำให้การแข็งเนี่ยไม่เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิของน้ำอุณหภูมิของน้ำมันนะครับอุณหภูมิของการเผานะครับ ทุกอย่างนะครับจุ่มลึกจุ่มตื้นนะครับจุ่มลึกจุ่มตื้น เหล็กหนาเหล็กบางนะครับทุกอย่างนะครับจะมีผลกับความแข็งเมื่อเราชุบแข็งนะครับไม่ใช่ว่าจะทำหนาแค่ไหนก็ได้นะครับแล้วจุ่มตัวนี้นะครับ จุ่มตื้นแค่นี้ กับจุ่มลึกแค่นี้2เล่มออกมาความแข็งจะเท่ากันไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าจุ่มลึกจุ่มตื้นเหล็กหนาเหล็กบางนะครับเราต้องนึกถึงสภาพความเป็นจริงว่าถ้าสมมติเหล็กหนามันก็ต้องเย็นช้าแน่นอนใช่ไหมครับเหล็กบางมันก็ต้องเย็นเร็วแน่นอนใช่ไหมครับทีนี้ เหล็กทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เหล็กทั้งหมดทั้งมวล สามารถ ชุบน้ำได้ไหม ในความรู้สึกในความเห็นส่วนตัวของผมที่ผมเห็นช่างพื้นบ้านทำนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำในบางส่วนนะครับ ก็ได้นะครับก็ได้ปกตินะครับ เหล็กทุกอย่างทุกเบอร์สามารถชุบน้ำได้ปกตินะครับชุบน้ำมันได้ไหมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า ในเชิงของรายละเอียดของความแข็งมันจะเป็นยังไง อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าเด็กตลับลูกปืนนะชุบน้ำไม่ได้นะมันจะแตกมันจะระเบิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันจะมีช่างเก่งๆนะครับมันจะมีช่างเก่งๆทั้งช่างพื้นบ้านเรานี่แหละนะครับไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายช่างพื้นบ้านเรานี่แหละนะครับสามารถชุบ เหล็กตลับลูกปืนในอุณหภูมิที่สูงๆได้โดยที่ไม่แตกหัก มีนะครับมีเหมือนกันช่างพื้นบ้านนะครับมีเหมือนกันซึ่งในส่วนตัวของผมเนี่ย เท่าที่ผมได้ลองเนี่ยผมหัดทำใหม่ๆนี่แตกประจำนะครับแตกประจำเพราะผมทำไม่เป็นนะครับหลังๆมานี่ก็เลย พยายามเลี่ยงที่จะไปชุบกับน้ำมันดีกว่านะครับชุบกับน้ำมันดีกว่าเพราะผมไม่เก่งนะครับแต่คนที่ท่านช่างที่เก่งๆท่านที่มีความสามารถสูงท่านสามารถชุบได้ครับชุบได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กคาร์บอนสูงสูง เกรดอะไรก็ช่างนะครับก็ ท่านก็สามารถชุบได้ปกติโดยที่ไม่แตกนะครับโดยที่ชุบอุณหภูมิสูงๆใกล้เคียงกับน้ำมันหรือชุบ อุณหภูมิน้ำมันเลยท่านก็สามารถทำให้แบบไม่แตกได้นะครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่คือภูมิปัญญาที่สะสมมาเป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์แต่ละท่านแต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปแต่ทางนี้ทั้งนั้นเราเข้าใจตรงกันว่าเหล็กทุกเบอร์สามารถชุบน้ำได้นะครับชุบน้ำได้ชุบน้ำมันได้เพียงแต่ว่ามันจะแข็งมากแข็งน้อยแข็งอะไรยังไงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ชุบได้ไหมชุบได้ครับชุบได้ปกตินะครับ ชุบได้ปกตินะครับก็ถ้าสมมติใครอยากเรียนรู้ก็ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องไปว่า ชุบได้ไม่ได้นะครับใส่ไปเลยผลออกมายังไงแล้วก็มาเรียนรู้ตรงนั้นกันนะครับ เพราะฉะนั้น การเริ่มที่จะลงมือทำเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันจึงไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียหายสำหรับการเรียนรู้ใช่ไหมครับอย่างบางทีเรายัง เกิดมาเรายังไปเรียนเข้าโรงเรียนตั้งแต่ เตรียมอนุบาลจนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเราก็เสียเวลาไปเรียนตรงนั้นตั้งเยอะแยะมากมายแล้วทำไมแค่เราเสียเวลาตีเหล็กชิ้นหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำดูแตกไม่แตกก็ค่อยว่ากัน มันก็ไม่เสียหายเยอะนะครับมันก็ไม่เสียหายเยอะมันก็ได้เรียนรู้นะครับมันก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับยิ่งทำยิ่งมีความชำนาญแล้วก็ยิ่งได้เรียนรู้นะครับ ทีนี้ ก็วกกลับเข้ามาถึง การชุบต่อนะครับการชุบก็จะมี ชุบแบบ เต็มใบนะครับก็คือจุ่มลงทั้งหมดนะครับเผาให้ได้ที่แล้วก็จุ่มลงทั้งหมดเราจะเผาร้อนแค่ไหนก็ว่ากันไปนะครับจุ่มลงทั้งหมดนะครับจุ่มลงทั้งหมด และอีกกรณีนึงก็คือจุ่มเฉพาะชายคมนะครับจุ่มเฉพาะชายคมส่วนมากจุ่มเฉพาะชายคม ก็จะใช้กับน้ำมันได้ด้วย ใช้กับน้ำได้ด้วยนะครับ ชุบน้ำ ถ้ามีสั้น บางทีก็ได้นะครับบางท่านที่มีความชำนาญสูงๆเนี่ยก็ได้จุ่มทั้งใบนะครับจุ่มทั้งใบเสร็จแล้วการจุ่มทั้งใบเนี่ยนะครับมันจะได้ความแข็งนะครับ ได้ความแข็งเสร็จแล้วแล้วก็ทั้งใบนะครับเสร็จแล้วเรา ก็จะมีลักษณะของการเป่าหลังนะครับมาเผาหลังให้มันอ่อนนะครับก็คือทั้งใบมันแข็งละนะครับแต่พอเอาไปใช้เนี่ย โอกาสที่จะแตกหักมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเพิ่มความเหนียวให้มันให้ฝั่งหนึ่งแข็งฝั่งหนึ่งเหนียวนะครับ ลักษณะของการเป่าหลังที่เราเห็นกันตามในคลิปนะครับก็คือการเป่าหลังส่วนมากจะใช้ในมีดที่ เผาทั้งใบนะครับเผาทั้งใบชุบทั้งใบนะครับ เผาทั้งใบชุบทั้งใบมันก็จะมีข้อดีนะครับข้อดีก็คือมันเย็นเร็วนะครับเพราะว่ามันไม่มีความร้อนจากข้างบนมาเลี้ยงมันนะครับก็คือเผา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 เสร็จแล้วก็จุ่มลงน้ำมันเลยหรือจุ่มลงน้ำเลยนะครับ พอในส่วนของไม่มีความร้อนมันที่จะมา ตกค้างอยู่ตรงนี้เพื่อมาเลี้ยงมันเนี่ยพอมันเย็นตัวลงทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ตัวนี้แข็งเร็วนะครับตัวนี้แข็งเร็ว ก็ แข็งเร็วมากน้อยแค่ไหนก็ อยู่ที่กระบวนการการทำนะครับก็มันไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับไม่สามารถชี้ชัดได้ก็คืออยู่ที่กระบวนการ ความต่างแค่ อุณหภูมิองศา2องศาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเผาการชุบการสารชุบอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างจะมีผลกับความแข็งของคมหมดนะครับทุกอย่างจะมีผลกับความแข็งหมดไม่ใช่ว่ามีสารดีมีเครื่องดีมีอะไรดีเครื่องมือดีพร้อมทุกอย่าง ทำออกมาจะดีไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันต้องอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับต้องอยู่กับประสบการณ์ด้วยก็เหมือนเรามีปืนอยู่กระบอกหนึ่งยิงแม่นมากนะครับแต่เราเอาไปให้คนที่ยิงปืนไม่เป็นนะครับคนยิงปืนไม่เป็นคนที่ไม่เข้าใจในปืนคนไม่เข้าใจแรงลมคนที่ไม่เข้าใจหลายๆอย่างไปยิง มันก็จะ ความแม่นยำก็จะต่างกันนะครับความแม่นยำก็ต่างกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับอยู่ที่ประสบการณ์การทำยิ่งทำเยอะนะครับยิ่งทำเยอะยิ่งได้ประสบการณ์เยอะยิ่งได้เรียนรู้เยอะนะครับนี่คือ แต่ทางนี้ทางนั้นในการทำนี่ต้องรู้จักสังเกตด้วยนะครับต้องรู้จักสังเกตธรรมชาตินะครับหลักใหญ่ๆก็คือสังเกตธรรมชาตินะครับ หลังจาก ที่เรา ชุบเสร็จใช่ไหมครับหลังจากที่เราชุบเสร็จ เราก็จะมาทำการคืนไฟนะครับพอชุบมันมีความแข็งใช่ไหมครับมันมีความแข็งแต่มันไม่มีความเหนียวสังเกตง่ายๆเวลาเราไปซื้อมีดมานะครับเราไปซื้อมีดมาแล้วเราไปฟันแล้วมันคมขาดนะครับ ฟันปุ๊บมันคมขาดก็คือมันแข็งแต่มันไม่เหนียวนะครับ ไอ้ที่แข็งๆเนี่ยนะครับ ไอ้ที่มารับเสร็จแล้วก็มาเฉือนกระดาษชุบๆชับๆเนี่ย เรายังการันตีไม่ได้ว่า ถ้าสมมติว่าเวลาเอาไปใช้อ่ะมันจะบินหรือเปล่านะครับความคมมันคมจริงๆนะครับเฉือนกระดาษชุบๆชับๆเหมือนที่หลายๆท่านเจอนะครับหลายท่านเจอในการรีวิวต่างๆนะครับก็คือแต่เวลาเอาไปใช้ปุ๊บ มันใช้งานไม่ได้นะครับก็คือ แต่ก็จะมี บางคลิปบางท่านนะครับที่รีวิวก็คือเอามาฟันไม้ตุ้มๆตามๆเสร็จแล้วมากรีดกระดาษอันนั้นใช้ได้นะครับอันนั้นก็ใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ในลักษณะของคมนะครับว่าใครจะเลือกใช้แบบไหนนะครับก็คือให้เป็นที่เข้าใจตรงกันว่าพอหลังจากการชุบแข็งเสร็จต้องมีการคืนไฟนะครับต้องมีการคืนไฟถ้าสมมติในส่วนของพื้นบ้านก็จะมีการคืนไฟในตัวนะครับก็จะมีการคืนไฟในตัวก็คือจุ่มลงเฉพาะชายคมเสร็จแล้วเบรกไว้ก่อนเบรกเพื่อที่จะให้ความร้อนนี่มันลามลงมานะครับความร้อนมันลามลงมาจากที่ตรงนี้เป็นสีขาวตะกั่วใช่ไหมครับมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วก็จะเอาตรงนั้นนะครับเอาตรงนั้นเป็นหลักก็คือเหลืองยางติ้วหรือเหลืองยางบอนนะครับก็คือเอาสีนั้นเป็นหลักนะครับก็คือในช่างพื้นบ้านที่ประสบการณ์สูงๆนะครับก็จะใช้ได้ก็จะทำได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ผมก็แนะนำให้ ชุบเสร็จค่อยมาคืนไฟย่างคืนไฟทีหลังดีกว่านะครับเพราะว่าตอนผมหัดทำใหม่ๆเนี่ยนะครับพอจุ่มเสร็จพอยกขึ้นมาปุ๊บแป๊บเดียวเป็นสีปีกแมงทับนั่นคืออ่อนแล้วนะครับนั่นคือสีอ่อนแล้วเพราะว่าในช่างสมัยโบราณเนี่ย เขาจะมีประสบการณ์ว่าเขาจะต้องเลี้ยงไฟในเลี้ยงความร้อนในใบเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงความร้อนในใบแค่ไหนเพื่อที่จะให้มันลามลงมาให้มันพอดีนะครับแต่เราทำใหม่ๆเรายังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับเรายังไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่ทราบว่าเราต้องเลี้ยงความร้อนที่ใบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าช่างเก่งๆนะครับก็จะมีประสบการณ์นะก็จะเลี้ยงไว้ ความร้อนเท่าไหร่ที่จะลามลงมาให้มันพอดีพอดีเป๊ะนะครับช่างโบราณจะเก่งนะครับ จะคำนวณเก่งนะครับแต่วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือเราชุบให้มันแข็งไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาไล่คืนไฟทีหลังเอานะครับ อย่างนี้ก็จะง่ายกว่านะครับหลังจากคืนไฟเสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยครับถ้าเวลา เราไม่มีประสบการณ์นะครับเราก็ ชุบเสร็จนะครับชุบเสร็จแล้วก็เราค่อยมาปาดให้มันขาวนะครับ เรามาปาดให้มันขาวแล้วก็ค่อยคืนไฟทีหลังนะครับมันก็จะได้สีประมาณนี้นะครับแต่ข้อควรระวัง เป็นอย่างยิ่งก็คือนะครับ ถ้าสมมติกรณีที่มีดชุบลึกนะครับ ถ้ามีดชุบลึกก็คือจุ่มลงลึกครับ ความเครียดมันจะสูงมากในคมนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งให้เหล็กเย็นนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยให้มันเย็นนะครับถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราชุบสูงอย่างเล่มนี้ชุบครึ่งใบเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราชุบสูงแล้วอย่ารอให้เหล็กเย็นนะครับชุบเสร็จนะครับเราจะต้องรีบคืนไฟก่อนนะครับต้องรีบคืนไฟก่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบก่อนนะครับอย่างน้อยหนึ่งรอบก่อนต้องคืนไฟก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเหล็กลงมาเย็นปุ๊บเนี่ยครับ การทำงานไม่ต่อเนื่องครับถ้าเหล็กลงมาเย็นปุ๊บเนี่ย บางกรณีนี่มันจะแตกนะครับตัวคมนี่มันจะแตกนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือหลังจากชุบเสร็จแล้วขึ้นจากน้ำก็แล้วแต่ขึ้นจากน้ำมันก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่ามันได้ที่แล้วนะครับกรณีที่เราไม่ได้ชุบครึ่งใบแล้วเลี้ยงความร้อนเพื่อที่คืนไฟในตัวเนี่ยครับกรณีที่เราชุบก็คือพอชุบแล้วก็ชุบจุ่มลงไปเลยนะครับถ้าขึ้นมาปุ๊บนะครับต้องรีบคืนไฟเลยถ้ามีเตาอบก็ใช้เตาอบถ้าไม่มีเตาอบก็ย่างนะครับ ไม่มีเตาอบก็ย่างตรงที่เราเผาเหล็กนั่นแหละนะครับย่าง ให้มันร้อนๆนะครับ ย่างให้มันร้อนๆเสร็จแล้วก็ถ้าสมมุติว่า เราย่างมันร้อนๆเสร็จแล้วก็มาคืนไฟ รอบแรกนะครับ คืนไฟรอบแรกก่อนคืนไฟรอบแรกเสร็จแล้วก็มาปาดดีๆให้มันขาวๆนะครับขาวๆเพื่อที่จะให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็เอาไปคืนไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ การคืนไฟนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสีประมาณนี้นะครับหรือท่านอาจบางท่านอาจจะเอาเข้มกว่านี้นิดก็ได้นะครับ เข้มกว่านี้นิดนึงก็ได้จางกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่ช่าง แล้วแต่ช่างในส่วนปลายแล้วก็ทำให้เข้มหน่อยเพื่อที่จะลดความแข็งของมันลงไม่ให้ปลายมันหักนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใช้งาน นะครับหลังจากนั้นก็เอาไปใช้งานนะครับการลับคมการเข้าด้ามอะไรใช้งานปกตินะครับ เราต้องไม่ลืมว่าถ้าสมมุติว่าคืนไฟเยอะไปนะครับ มันจะทำให้อ่อนนะครับคืนไฟมากไปทำให้อ่อนคืนไฟน้อยไปทำให้แข็งนะครับคืนไฟน้อยไปทำให้แข็งแล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเอาอยู่ระดับไหนแข็งระดับไหนที่มันจะไม่แตกหักเสียหายนะครับหรือเราจะลดลงให้มันอ่อนแค่ไหนแล้วก็สามารถผ่อนได้เร่งได้ผ่อนได้นะครับนี่คือลักษณะของการ กระบวนการการชุบแข็งนะครับกระบวนการการชุบแข็งก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็คือ ชุบให้แข็งเสร็จแล้วก็คืนไฟนะครับ คืนไฟจะเป็นคืนไฟในตัวหรือคืนไฟ ที่หลังก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ากรณีถ้าคืนไฟที่หลังกรณีมีดชุบลึกพยายามทำให้ต่อเนื่องอย่าเพิ่งให้เหล็กเย็นนะครับอย่าเพิ่งให้เหล็กเย็นตัวอย่าเพิ่งเอาเหล็กไปล้างนะครับอย่าเพิ่งให้เหล็กไปโดนน้ำไปให้มันเย็นเพราะว่าผมเคย ชุบลึกเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับเอาไปล้างน้ำก่อนหรือบางทีก็ไม่ล้างน้ำเอาทิ้งไว้งั้นแหละ แล้ววันต่อมาก็ค่อยมาคืนไฟนะครับปรากฏว่าลั่นนะครับปรากฏว่าลั่นหลังๆวันนี้ผมจะไม่ยอมให้เหล็กเย็นนะครับหลังๆวันนี้ผมจะไม่ยอมให้เหล็กเย็นและทีนี้กรณีเวลาการชุบแข็งนะครับชุบแข็งมันจะมีการคดการบิดการงอนะครับ หลังจากเอาออกมาจากเตาคืนไฟนะครับเราสามารถเคาะได้นะครับเราสามารถเคาะได้เคาะพยายามเคาะส่วนกลางใบมาหาสันนะครับอย่าไปเคาะที่หน้าคมนะครับตรงที่แข็งนะครับ เคาะช่วงที่อ่อนนะครับเคาะช่วงที่อ่อนให้มันดึงนะครับให้มันดึงให้ส่วนนี้มันคืนไม่ให้มันคดนะครับพยายามเคาะส่วนนี้แล้วเวลาเคาะพยายามแนบ ให้มันสนิทกับทั่งนะครับพยายามแนบให้มันสนิทกับทั่งแล้วก็เคาะนะครับจะแนบให้มันหลวมๆนะครับแนบหลวมๆนี้โอกาสที่จะแตกมันมีเยอะนะครับพยายามเคาะเราจะมีเวลาเคาะแค่ประมาณสัก ไม่เกิน 5-6 วินาทีนะครับในช่วงที่เหล็กร้อนๆนะครับ เราก็จะได้ เหล็กที่ค่อนข้างจะตรงหรือตรงนะครับแล้วเราก็เอามากระบวนการขั้นตอนการใช้งานต่อการทำงานต่อไปแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ และกรณีที่ช่างชำนาญนะครับ ที่ช่างมีความชำนาญอันนี้ผมยังไม่ชำนาญนะครับ ที่ช่างมีความชำนาญเวลาสังเกตเวลาในคลิปใช่ไหมครับเวลาเราเขาชุบมีดระดับที่คมโค้งๆเนี่ยเขาจะจุ่มลงทางใบนะครับ จุ่มลงทางใบเขาจะไม่จุ่มลักษณะอย่างนี้ส่วนมากนะส่วนมากที่เก่งๆจะจุ่มลงทางใบนะครับถ้าไม่เก่งก็จุ่มอย่างนี้ก่อนแล้วก็ปาดจุ่มนี้แล้วก็ปาดนะครับแต่แค่เก่งๆที่จะจุ่มลงทางใบนะครับด้วยสันฐานของใบนะครับในส่วนของนี้ในส่วนตรงนี้มันบางใช่ไหมครับในส่วนตรงนี้มันหนา พอโดนจุ่มลงไปปุ๊บ ในส่วนที่เย็นมันก็จะ ในส่วนที่บางก็จะเย็นก่อนใช่ไหมครับมันก็จะเป็นหน้าคมมาเลยนะครับก็จะเป็นคมไปถึงปลายซึ่งจะ ทำให้การชุบได้ง่ายขึ้นนะครับการชุบได้ง่ายขึ้นสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ก็จะทำลักษณะอย่างนี้ นะครับพอจุ่มในลักษณะนี้เราก็จะได้คมลักษณะนี้มานะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำมันมันยกไม่ได้นะครับก็คือลักษณะก็จุ่มก็คือมันมีคาถาครูบาอาจารย์จะสอนครูบา อาจารย์จะสอนว่าเวลา จุ่มชุบน้ำก็จุ่มจุ่มยกจุ่มจุ่มยกจุ่มจุ่มยกนะครับนี่คือการชุบนะครับนี่คือการชุบแต่ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำมันก็จุ่มลงไปเลยนะครับเป็นน้ำมันก็จุ่มลงไปเลยไม่ต้องยกนะครับเพราะว่าน้ำมันมันดึงความร้อนช้ากว่าน้ำนะครับน้ำมันนี่จุ่มจุ่มยกนี่ไม่ได้นะครับน้ำมันมันดึงความร้อนช้ากว่าน้ำนะครับเพราะฉะนั้นจุ่มลงไปเลยแล้วก็มาเป่าหลังมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ